กลับมาที่อีกมุมหนึ่งนะครับของมหาวิทยาลัยราชภัฏ ราชมงคลอีสานนะครับที่เป็นที่ตั้งของรูปหนองบัวหนองบัวศาลานะครับ สวยครับนี่ เป็นรูป สวยงามนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นรูป อ่า แต่ปีนหลังเนาะอ่ามันจินตนาการนะครับ เนื่องจาก <laughs> ก็เหมือนเดิมนะครับอันนั้นอะไรนะหัวทะเลว่างั้นเป็นรูปปลา นะครับ รูปปลานะครับอันนู้นก็จะมีด้านหลังนู้นอีกนะครับ เนื่องจาก ฝนตกนะครับ น้ำเต็มเลย ไม่สะดวกเลยในการที่จะไป นะครับ เป็นรูปคนแล้วก็รูปช้าง นะครับ ก็เยอะแยะมากมาย นะครับ ในโซนนี้นะครับ ทางเป็นทางช่วงทางออก ครับก็จะเป็นช่วงที่จะไกลจากนิดนึงนะครับ ไกลจาก นี่ครับหนองบัว ศาลาครับ นี้นะครับ